3 เรื่องนะคะที่คนอยากทำธุรกิจอาหารหรือว่าขนมนะคะ ห้ามลืมทำเด็ดขาดเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นมีโอกาสเจ๊งหรือว่าขาดทุนได้ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือในการทำขนมเนี่ยอุ๊ยทำออกมาแล้วเพื่อนๆชื่นชมกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ากำลังคิดว่าอยากจะทำเป็นธุรกิจเนี่ยอย่างแรกที่ห้ามลืมทำเลยก็ดูว่ามีคนซื้อซ้ำจริงหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปลงทุนขยายใหญ่โตนะคะ เพราะว่าการซื้อซ้ำค่ะจะเป็นการยืนยันที่ดีที่สุดเลย ที่จะบอกว่าขนมหรือว่าอาหารของคุณเนี่ยจริงๆแล้วมันขายได้ในท้องตลาดจริงๆไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาซื้อซ้ำจริงๆ อย่าลืมนะคะ ไปขอรีวิวด้วยค่ะ เพราะว่ารีวิวเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อนะคะ ตัดสินใจง่ายขึ้น อย่างที่สองที่ห้ามลืมทำมากๆแล้วคนที่มาปรึกษาเราลืมทำหลายคนมากเลยนะคะ ก็คือการคำนวณต้นทุนค่ะในขนมหรืออาหารมันจะมีต้นทุนเยอะมีชีสมีแป้งมีแบบนู่นมีนี่ใช่ปะคะลืมคนนั้นคือลืมคำนวณใส่ชีสแบบแล้วเป็นต้นทุนหลักของค่าแบบต้นทุนต่อชิ้นน่ะแปลว่าถ้าเกิดเราไม่ได้คำนวณจุดนี้นะคะ คือยิ่งทำยิ่งขาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นมือใหม่อย่างเรานะคะ จะต้องกลับไปคำนวณก่อนค่ะว่าต้นทุนมันเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ พวกขนมและอาหารเนี่ยมันมี shelf life สั้นใช่ไหมหมายถึงว่ามันมีอายุไม่กี่วัน ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มขยายตลาดได้แล้วเนี่ยหรือว่าเริ่มมีคนติดตามแล้วอย่าลืมนะคะ แบ่งเวลาไปคิดด้วยค่ะว่ามีแบบ product หรือสินค้านะคะ ที่มันมี shelf life นานขึ้นได้ไหมนะเพื่อเป็นการเพิ่ม product line ของเราเองนะคะ แล้วก็ลดความยุ่งยากในการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของคุณค่ะ อันนี้ก็เป็น 3 ข้อนะคะสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจอาหารที่แบบห้ามพลาดห้ามลืมเลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าการตลาดแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ follow channel นี้ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีความรู้ดีๆนะคะ มาแชร์ตลอดเลยค่ะ